สวัสดีครับ พบกับรายการ GA เอ้ย แอนดรอย GA ขออภัยด้วยจริงครับ แอนดรอย GA นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ root เครื่องแบบง่ายๆนะครับ แค่เขียนเข้า 4shared ครับ คุณต้องมี 4shared ไม่ได้ครับ ถ้า ครับพิมพ์เห็นเลย แล้วเขียนว่า v root นะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ อันแรกเลยครับ อันนี้ครับ คุณก็กดดาวน์โหลดไป แต่ผม ไม่ดาวน์โหลดแล้วครับ ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ขออภัยด้วยครับพูดผิดครับ พูดผิดผิดผิดถูกถูกวันนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ ก็มันจะถ้าเกิดคุณรู้เสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นอันตัว R นะครับ KINGUSER นะครับ อันนี้แหละมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมขอจะจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ